บทเรียน เรื่องชาดก นักเรียนทราบไหมว่า นักเรียน เรียนชาดก เพื่ออะไร ก็เพื่อให้รู้เรื่องเกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้า โดยมีคติสอนใจ ที่สามารถนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของนักเรียนได้ ชาดกเรื่องกุฏิทูสกชาดก ชาดกว่าด้วยเรื่อง ลิงกับนกขมิ้น สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ให้นักเรียนจงตั้งใจรับชมรับฟังได้ณบัดนี้
ย้อนไปในครั้งพุทธกาล ขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน ในครั้งนั้นพระมหากัสสปะเถระ อาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์ ท่านมีพระภิกษุสองรูปคอยอุปถากดูแล พระภิกษุรูปหนึ่งขยันขันแข็งตั้งใจรับใช้พระเถระ แต่พระภิกษุอีกรูปหนึ่งไม่สนใจการงานสิ่งใดเลย แต่ชอบเอาความดีใส่ตน ต่อมาพระมหากัสสปะเถระทราบความจริงจึงเรียกไปตักเตือน แต่พระภิกษุรูปนี้เป็นคนดื้อไม่ยอมแก้ไข และโกรธพระมหากัสสปะมากที่มาสั่งสอนตน เมื่อพระเถระออกไปบิณฑบาตพระภิกษุรูปนี้จึงทำลายข้าวของเครื่องใช้และเผากุฏิของท่านแล้วจึงหลบหนีไป เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องเข้าจึงทรงกล่าวว่า พระมหากัสสปะอาศัยอยู่ตามลำพังยังดีกว่าอยู่กับพระภิกษุผู้เป็นพาลรูปนี้ แล้วยังทรงกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ในอดีตชาติพระภิกษุหนุ่มรูปนี้ก็เคยทำเรื่องเช่นนี้มาก่อน จากนั้นจึงทรงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งอดีตว่า ในกาลครั้งหนึ่งสมัยพระเจ้าพรหมทัตเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นนกขมิ้นสร้างรังอาศัยอยู่อย่างผาสุกบนต้นไม้ในป่าหิมพานต์ เช้าวันหนึ่งเป็นช่วงฤดูฝน มีฝนตกลงมาอย่างไม่ขาดสาย นกขมิ้นเห็นลิงตัวหนึ่ง นั่งตากฝนหนาวสั่นอยู่ใกล้ๆจึงร้องถามออกไปด้วยความสงสารและคนแปลกใจว่า เพื่อนเอ๋ยท่านน่ะมีศีรษะมือและเท้าคล้ายกับมนุษย์ แต่เพราะเหตุใดกันจึงไม่รู้จักสร้างที่อยู่อาศัยมานั่งตากฝนหนาวสั่นอยู่ทำไมเล่า เมื่อลิงถูกกล่าวทักเช่นนั้นก็รู้สึกไม่พอใจ จึงตอบกลับไปด้วยความขุ่นเคืองว่า แม้เราจะมีมือมีศีรษะ มีเท้าคล้ายกับมนุษย์ก็จริง แต่เราก็ไม่ได้มีสติปัญญาเฉียบแหลมเหมือนพวกมนุษย์นี่ เราจึงสร้างที่อยู่อาศัยไม่เป็น นกขมิ้นได้ฟังเช่นนั้นจึงตอบกลับไปด้วยความหวังดีว่า เพื่อนเอ๋ยหากท่านต้องการจะเป็นผู้มีปัญญา ท่านก็จงเลิกทำความไม่ดีที่เคยทำมาเสียเถิดแล้วตั้งใจทำความดีรักษาศีลแล้วปัญญาก็จะเกิดขึ้นเอง ท่านน่ะก็จะสร้างที่อยู่อาศัยไว้หลบฝนหลบลมหนาวได้ เมื่อนกขมิ้นพูดจบ ลิงซึ่งมีนิสัยพาลก็เกิดความโมโห นึกขึ้นในใจว่าที่เจ้านกขมิ้นมันด่าเราได้เพราะมันอยู่ในรังที่ไม่เปียกฝน ดีละ เราจะไม่ให้มันอยู่ในรังนี้อีกต่อไป จากนั้นเจ้าลิงจึงกระโดดเข้าไปจับตัวนกขมิ้นพร้อมกับกล่าวว่า ปากดีนักลองมาเปียกฝนดูซะบ้างสิ แต่เจ้าลิงก็ต้องผิดหวังเพราะนกขมิ้นไหวตัวทันรีบบินขึ้นไปเกาะต้นไม้อื่นเสียก่อน ลิงเกเรจึงทำลายรังของนกขมิ้นจนพังพินาศแล้วก็จากไป เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสชาดกเรื่องนี้จบลง จึงตรัสพุทธภาษิตว่า บุคคลเมื่อจะเที่ยวไป ถ้าไม่พบคนที่ดีกว่าหรือคนเช่นเดียวกับตน เที่ยวคนเดียวดีกว่าการเที่ยวไปกับคนพาล เพราะความเป็นเพื่อนย่อมไม่มีในหมู่ของคนพาล จากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ประชุมชาดกว่า เจ้าลิงเกเรในครั้งนั้นได้มาเกิดเป็นภิกษุผู้เผากุฏิในครั้งนี้ ส่วนนกขมิ้นในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระองค์เอง น้องๆคะได้ฟังชาดกเรื่องนี้แล้วน้องๆได้ข้อคิดยังไงบ้างคะ ชาดกเรื่องนี้ก็สอนให้เราได้รู้ว่า ถ้าเราคบคนพาลคนพาลก็จะนำความเดือดร้อนมาให้ ดังนั้นเราควรหลีกหนีให้ไกลจากคนพาลนะคะ
นักเรียนก็ได้ฟังได้ชม ชาดกเรื่องกุฏิทูสกชาดก ชาดกว่าด้วยเรื่อง ลิงกับนกขมิ้นจบลงไปแล้ว พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนา นี้มาแสดงแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่า ลิง ในครั้งนั้น ได้มาเกิดเป็นภิกษุผู้เผากุฏิในครั้งนี้ ส่วนนกขมิ้นในครั้งนั้นคือตัวเราตถาคตนั่นเอง การวิเคราะห์แนวคิดเชิงจริยธรรมอันเป็นหัวใจหลักในชาดกนี้ ชาดกเรื่องนี้ต้องการสื่อ ให้เห็นถึงจิตใจมนุษย์ปุถุชนที่มีความเป็นตัวเองอย่างสูง จะสังเกตได้ว่าแม้จะอยู่กับพระอรหันต์อย่างพระมหากัสสปะ ก็ไม่ต่างอะไรกับทัพพี ไม่รู้รสแกง จิตของอันธพาลชนเป็นจิตที่คับแคบ ไม่รู้จักสำนึกถึงพระคุณเอาแต่ใจตนเองเป็นหลัก ไม่รับฟังคำสอนของผู้อื่น แม้จะอยู่ใกล้พระอรหันต์แต่ตัวเองกลับตกนรกอเวจี ก็แสดงให้เห็นว่าการปรับจิตให้ถูกต้อง คอยเพ่งโทษตัวเอง เพื่อให้เป็นสัมมาทิฏฐิมีความสำคัญมาก พระพุทธเจ้าจึงได้นำคนเลวเจ้าเล่ห์มาเปรียบกับลิงที่เป็นสัตว์ซุกซน แต่ไม่รู้จักการสร้างบ้านส่วนคนดีเปรียบเหมือนนกขมิ้นที่มีการรู้จักการสร้างรัง ทำให้ตนเองมีความสุขสบาย นักเรียนก็ได้คติธรรมจากนิทานชาดกเรื่องกุฏิทูสกชาดก ก็ขอให้นักเรียนได้นำเอาไปใช้ ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ สรุปสุภาษิตจากชาดกนี้มีสุภาษิต กล่าวไว้ว่า อย่าเอาไม้สั้นไปรัน อุจจาระ